คนที่เงียบและเฉยชาเนี่ยเขายังมีการแคร์การห่วงใยคุณอยู่บ้างไหมจากคำถามนี้นะคะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ช็อตตอบคำถามนี้กันค่ะว่า คนที่นิ่งเงียบ เฉยชา คนคนนี้เนี่ยเขายังมีความห่วงใยหรือว่าแคร์คุณอยู่บ้างไหมคะ ในใบแรกเลยนะคะไพ่มันขึ้น The Moon ดูเหมือนว่าตอนนี้เวลาเนี้ย พวกคุณน่าจะมีการถอยห่างกันไป ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่คุณผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าตัวเขาเองก็ดูนิ่งมาก และในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็รู้สึกว่าไม่อยากจะพยายามกับความสัมพันธ์นี้แล้วเห็นไหมคะ ตัวเขาเองก็เนี่ยหลายๆครั้งที่ทำให้คุณเสียใจกับพฤติกรรมความเฉยชาของเขาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะว่า เมื่อคุณกับเขาได้ห่างกันไปเนี่ย คนคนนี้ เขาแคร์คุณบ้างไหมคะ คนคนนี้เหมือนเขาโฟกัสแต่เรื่องของตัวเองแต่เรื่องของงาน นะคะ แต่พอคุณหายไปเขาก็นึกถึงคุณนะไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้นึกถึงคุณเลย เขายังนึกถึงเรื่องราวของคุณแต่คำพูดหลายๆอย่าง หมอว่าก่อนที่พวกคุณน่าจะมีรอยแผลกันเยอะเหมือนกันนะ คำพูดหรือรอยบาดหมางระหว่างกันและกันเนี่ยมันสร้างกำแพงในใจของคุณทั้งคู่อะทำให้พวกคุณแบบ วนเวียนกลับมาหากันแต่ก็มีการตั้งกำแพงใส่กันตลอดดูนะคะ เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic นะ toxic แต่ขาดกันไม่ได้อะมันเป็นลักษณะแบบนั้นอะในมุมนึงก็มีความแบบเจ็บนะในการอยู่ตรงเนี้ยแต่พอห่างกันไปก็คิดถึง แต่พอวนกลับมามันก็ไปได้ไม่สุดความสัมพันธ์มันอยู่ในลักษณะแบบนี้ ทีนี้ถามว่าใจของเขาอะเขาแคร์คุณไหมคะ แคร์ ใจจริงของคนคนนี้เขาอาจจะอ่อนโยนกับคนอื่นแต่เขาดูแข็งกร้าวในกับคุณก็ได้นะแต่ลึกๆอะ เขาเป็นคนที่ห่วงคุณนะ มันจะต้องบอกว่ายังไงดีอะภาษารักของแต่ละคนมันต่างกันน่ะ และคนคนนี้อย่างที่บอกเนี่ยไพ่ที่มันขึ้นมา พวกคุณมีบาดแผลต่อกันมาโดยตลอดอะ มันมีคำพูดที่ไม่ค่อยดีทุกครั้งที่ทะเลาะกัน แล้วก็มีการแบบทะเลาะเดินจากกันไปไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบความไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นแต่พวกคุณก็วนเวียนกันในทุกครั้งเพราะฉะนั้นน่ะถ้าถามว่าเขาห่วงคุณไหมเขาห่วง ในมุมของความอ่อนโยนอ่ะเขาก็มีความนึกถึงคุณนะแต่กำแพงที่มันสร้างขึ้นมาในใจอ่ะมันทำให้เขาเลือกที่จะปฏิบัติต่อคุณแบบแข็งๆ แต่อย่างที่บอกค่ะว่าใจของคนคนนี้เขายังมีความนึกถึงคุณ มีแนวโน้มไหมว่าคุณกับเขาจะกลับมาปรับความเข้าใจอันดีต่อกันได้ โอ้โหอีโก้ใส่กัน อีโก้ใส่กันสูงมาก คุณเองก็อยากจะลดอีโก้ของตัวเองนะแต่พอเห็นหน้าเขาแล้วก็ลดไม่ลงอ่ะ อยากจะฟาดอีโก้ใส่วันละหลายๆรอบ เพราะอันนี้ก็เหมือนกับเวลาที่คุณแบบพยายามที่จะกดอารมณ์อย่างเงี้ย เขาก็เหมือนกับหาเรื่องให้คุณแบบ ตะบะแตกอ่ะ ตะบะแตกสติแตกอย่างเงี้ยค่ะ ทุกครั้งไปพวกคุณก็ ขิงก็ราข่าก็แรงนะต้องพูดคำนี้เลย มันดูเหมือนว่าอยู่ด้วยกันก็มีปัญหาห่างกันไปก็นึกถึงกันดวงชะตามันยังไม่ขาดอะค่ะมันยังมีโอกาสในการวนต่อกันแต่ก็ต้องพูดเลยค่ะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ toxic แต่ก็ไม่ขาดกันซะทีเดียวมันเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้คือสิ่งที่ไพ่เล่าแล้วหมออธิบายตามสิ่งที่เห็นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะอยู่กับความสัมพันธ์นี้ ผลัดกันไป พบจิตแพทย์ดีที่สุดนะคะณจุดนี้ถ้าจะไปต่อด้วยกันผลัดกันไปจูงมือกันไปพบจิตแพทย์เพราะดูจากลักษณะแล้ว ประสาทกินกันวันละหลายๆรอบเลยทีเดียว